สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วกดเข้าไปที่ช่อง จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วรูดดู สองร้อย คลิปได้เลยนะครับ ทุกวันเราจะมีแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับ ของหายากราคาหลักแสน ราคาหลายบาท มาให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างแน่นอนจากทั่วโลกไม่มีกั๊กนะครับ ให้เวลา สาม วิกดหยุดแล้วอ่านเองนะจ๊ะ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ กดหยุดอ่าน อ่านเองเรียบร้อยแล้วนะ แคปหน้าจอแล้วนะ มาดูทีละเหรียญนะจ๊ะ เริ่ม หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ กดหยุดแคปหน้าจอดูเองได้ ขยายดูเองได้ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ ครบแล้ว อ่ะ เอาใจคนที่เป็นแฟนคลับ YouTube ผม นะ บางทีดู YouTube อยากเห็นใกล้ๆ ก็นี่ครับ ผิววิ้งวิ้งอย่างนี้เลย แคปไปเลย สวยไหม อ่า เหรียญหนึ่งบาทครับ ผิววิ้งวิ้งแบบนี้เลย สวยไหม แคปหน้าจอไปเลยครับ มา นี่ครับ เหรียญหนึ่งบาท หนึ่ง สอง สาม แคป หนึ่ง สอง สาม แคปหน้าจอ ขอบคุณครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันนะครับ ช่องนี้มีแต่เหรียญสวยๆนะครับ สวัสดีครับ